น้อยแฮงที่น้องเตยจะเคยไปกระท่อมปู่ แต่ว่าเป็นหยังปู่คือมาบอกเลขแต่น้องเตย แต่คือบ่มาบอกพ่อเนี่ยว่าซั่น อ้าว ปู่เพิ่นเขียนให้ตัวใด บอกให้ตัวใดลูก บอกพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี นี่เพิ่นกำลังสิไปโรงเรียนครับนี่ กำลังสิไปโรงเรียน เบิ่ง สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาไวครับ งวดนี้ เลขน้องใบเตยครับ งวดวันที่ 16 กุมภา 69 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง เพิ่นฝันเพิ่นก็อยากมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นกำลังสิไปโรงเรียน บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นนั่นล่ะว่า ฝันบ่ลูก บ่าวหน่องถามเพิ่นซุมื้อเด้ ถามซุมื้อเพิ่นว่า เออ ถ้าคันฝันสิบอกดอก มามื้อนี้เพิ่นฝันครับ เพิ่นฝันคืนวันพุธ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันคืนวันพุธ เพิ่นบอกว่าหลวงปู่สวงมาบอกเลขเพิ่น นี่งวดที่ 3 นะครับ ที่หลวงปู่มาบอก แต่ว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้บ่าวหน่องบอกบ่ได้เด้อครับเด้อ ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวง บ่มีผู้ใดบอกได้ดอกครับว่าเลขมันสิมาตัวใด แต่เพิ่นฝันเพิ่นก็อยากมาเว้าสู่ฟัง ก่อนเพิ่นสิไปโรงเรียน เพิ่นก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง มักบ่มักกะลองพิจารณาเบิ่ง เพิ่นสิมาบอกเอง และเพิ่นก็สิมาเขียนเลขให้ทุกคนได้เบิ่ง พ่อๆ แม่ๆ ลุงป้าน้าอา เอฟซี จะได้เห็นตัวเลขจากมือเพิ่นเอง เพราะว่าเพิ่นให้บ่าวหน่องให้เพิ่นเขียนเลขให้ เพิ่นก็เขียนให้ ปกติน่ะซุเทื่อน่ะเพิ่นตื่นมาเพิ่นก็สิบอกว่า พ่อฝันได้ตัวเลข เพิ่นก็สิเขียนให้ แล้วเพิ่นก็สิไปโรงเรียน แล้วเพิ่นก็สิให้บ่าวหน่องมานั่งเขียน มานั่งเว้าเอง แต่นี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับเนาะ เพิ่นเขียนให้เองเลย เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่ หลวงปู่มาบอกเลขเพิ่น เพิ่นว่า ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ งวดวันที่ 16 กุมภา 69 ครับผม เดี๋ยวไปฟังความฝันนำกัน ว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใด ได้เลขตัวใด 16 กุมภา สามตัว เน้นๆ ครับ น้องใบเตย อีหล่าน้อยของบ่าวหน่องครับ นะครับ ลูกสาวหล่าคนงาม หนูสิมาบอกเลขแม่ๆ พ่อๆ แม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
หนูฝันบ่
แม่น
ฝัน
วันพุธ คืนวันพุธ
ฝันคืนวันพุธ ฝันว่าจั่งใด ไผมาบอกเลข
หลวงปู่สวง
งวดที่แล้วหลวงปู่ก็มาบอก ทะเบียนรถหนูเนาะ 8459 รถที่ว่าจอดอยู่กระท่อมปู่น่ะเนาะลูกเนาะ
แม่น
แต่ว่ามางวดนี้เป็นหยังปู่เพิ่นคือมาไวแท้ หนูได้ถามหยังปู่อีกอยู่บ่ หรือปู่ว่าจังไดบ่ หรือว่ามาฮอดก็บอกเลขเลยบ่
บอกเลย
บอกเลย โอ้ย คือคักแท้เว้ย บัดที่พ่อเพิ่นคือบ่มาบอก เพิ่นบอกหนูจักตัว
สาม
สามตัว งวดก่อนนั่นก็บอก 972 แม่นบ่ เลขออก โอ้ เลขออก 729 หรืออิหยัง งวดก่อนน่ะ แล้วก็จังมางวด 84 นี่เป็นงวดที่ 3 นะครับ ของน้องใบเตยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแค่แนวทางเด้อ แต่ว่าปู่บ่เคยถิ่มลูกหลานอยู่แล้ว น้องใบเตยก็อาจจะซื้อกับปู่ได้ แต่ว่าถามว่าเคยไปกระท่อมปู่บ่ น้อยแฮงที่น้องเตยจะเคยไปกระท่อมปู่ แต่ว่าเป็นหยังปู่คือมาบอกเลขแต่น้องเตย แต่คือบ่มาบอกพ่อเนี่ยว่าซั่น อ้าว ปู่เพิ่นเขียนให้ตัวใด บอกให้ตัวใดลูก บอกพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี นี่เพิ่นกำลังสิไปโรงเรียนครับนี่ กำลังสิไปโรงเรียน เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ว่าเพิ่นจะให้ตัวใด แต่เห็นแต่เพิ่นเว้าแล้วล่ะ เกริ่นมาแล้วว่าปู่บอกเลขเพิ่นว่าซั่น โชว์เบิ่ง หลวงปู่สรวงบอกเลยครับ 427 บ่ลูก
นี่
ชัวร์นะ ได้ยินกับหูเลยแม่นบ่นี่
นี่
โอ้ย 427 ครับ เลขงามครับ สิมาอีกบ่นอ ก็บ่แน่เด้เนาะ อย่าลืมตัดเลนนะครับเด้อ อย่าลืมตัดเลน งวดวันที่ 16 กุมภา 69 นะครับ ถ้าเห็นหน้าคนงามนี่ติ พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นว่าอยากเห็นหน้าหนู คนงาม ลองลุ้นมันนะครับเด้อ ไผสิซื้อลอตเตอรี่ไว้หรือจังใดกะ เอาที่ทุกคนสะดวกนะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิซื้อตั้งแต่มื้อนี้ล่ะ สิซื้อตั้งแต่มื้อนี้ไปจนฮอดกว่าเลขสิออก เดี๋ยวสิไปหาลอตเตอรี่ไว้ 427 ตัวเดียวเม็ดเดียวเนาะลูกเนาะ อวยพรพ่อๆ แม่ๆ แน่
ขอให้พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนโชคดีเด้อ
โชคดีเด้อจ้า ในจีนเนาะ โอ้ย <laughs> ก็ขอทุกคนโชคดีครับผม น้องใบเตยค่ะ สวัสดีนะเต้นแล้วจ้า เห็นกันแล้วนะครับเนาะ เลขน้องใบเตยครับ งวดวันที่ 16 กุมภา 69 ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว 427 427 ตัวเดียว เม็ดเดียว งวดแรกที่เพิ่นให้มาก็คือ 972 972 งวดที่ 2 8459 เลขก็เข้า 84 งวดนั้นก็เข้า 3 ตัว แต่ว่ามางวดนี้ยังมีเลข 72 อยู่ ก็คือ 427 งวดนั้น 972 งวดนี้ 427 บ่าวหน่องมาสรุปเลขให้ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง น้องสาว เอ้ย ลูกสาวหล้านะครับเนาะ ลูกสาวหล้าบ่าวหน่อง น้องใบเตยคนโก้ ก็ลองเบิ่ง พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีก็ทักถามมาหลายว่าน้องฝันบ่ บ่าวหน่องว่าถ้าน้องฝันเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาลงสู่ฟัง วันนี้เพิ่นก็ฝัน เพิ่นก็อยากมาลงสู่ฟัง เพิ่นบอกว่าหลวงปู่บอกเลขเพิ่น ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว 427 บ่แน่ครับ หยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้ คำว่าตัวเลขแม่นบ่ เลขอาจสิย้อนกลับมางวดนี้อีกก็เป็นไปได้ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง คันมักก็ซื้อไว้ คันบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากันครับผม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อครับเด้อ อย่าลืมแตกสองตัวออกนำ อย่าลืมแตกสองตัวออกด้วยนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด พิจารณาเอา มักบ่มักกะจั่งว่ากันนะครับเนาะ คือเพิ่นฝัน บ่าวหน่องก็คิดอยู่ดอกว่า เอ๊ะ เพิ่นฝันไวปานนี้ บ่าวหน่องก็สิซื้อ บ่าวหน่องสิซื้อ จันทร์พุธศุกร์ หรือจนกว่าจะออกถึงวันที่ 16 กุมภา เดี๋ยวบ่าวหน่องไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน 427 427 เดี๋ยวไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน เดี๋ยวเลขปู่บ่าวหน่องก็สิขอคือเก่า เลขไอ้ไข่บ่าวหน่องก็สิขอคือเก่า แล้วก็เลขฝันของแต่ละคนที่เพิ่นให้มา เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะมาบอกแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟัง ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับเนาะ มามื้อนี้ก็มาสรุปตัวเลขน้องใบเตย 427 มักบ่มักกัน พิจารณาเอาเด้อ บ่าวหน่องก็นี่แหละครับ หาตัวเลข ก็ดีแน่ที่มีคนอยู่ใกล้ ถ้าเป็นไปได้พ่อก็อยากให้คนมาเว้าฝันจั่งซี้ล่ะ ให้ทุกคนได้ฟัง แต่ว่าเพิ่นบ่สะดวกนี่ล่ะ ติดคำว่าบ่สะดวก หนึ่ง ลูกหลานเพิ่นบ่อยากให้แม่ บ่อยากให้พ่อเพิ่นมาออกกล้อง แล้วก็หลายๆ อย่าง บ่าวหน่องก็บ่สามารถจะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลได้เนาะครับเนาะ ก็อยากเพิ่นลงอยู่ เพิ่นก็บ่สะดวก บ่าวหน่องก็ได้เฮ็ดตามที่เพิ่นขอ ก็คือเว้าสู่ฟัง แล้วบ่าวหน่องเอามาแบ่งปันเอฟซีอีกเทื่อหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีไปกับน้องใบเตยนะครับ ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้าน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน 427 น้องใบเตยครับ หลวงปู่สวงเขียนเลขให้ตัวเดียวเม็ดเดียว ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ได้จับเงินหมื่น จับเงินแสน จับเงินล้าน ศรัทธามีบารมีเกิด สวัสดีครับ